ค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่หรือแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้นี่คือข้อความด่วนจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเพิ่งไปสักการะขอพรมานะคะท่านอยากจะมาบอกและบอกให้คุณได้รับรู้สิ่งที่คุณขอพรไปนี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปสักการะและขอพรมาคำอธิษฐานขอพรของคุณว่าสิ่งที่คุณขอพรไปคุณจะต้องได้รับหรือยังไม่ได้รับหรือว่าคุณจะต้องเจอสถานการณ์ใดและต้องแก้สถานการณ์นั้นออกมานี่คือพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปสักการะมาแล้วท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณค่ะมาค่ะ Oh my god ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น The Star ชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่คุณไปขอให้คุณได้มีชีวิตใหม่ได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องราวดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความรักและเรื่องราวความสุขภายในครอบครัวของคุณใช่หรือไม่เพราะนี่คือ The Star ชีวิตใหม่บางคนไปขอฤกษ์งามยามดีไปขอฤกษ์งามยามดีเกี่ยวกับการการจัดตั้งกิจการบางคนไปขอนะคะให้ได้เดินทางไปต่างประเทศเดินทางครั้งนี้คุณอาจจะไปศึกษาที่ต่างประเทศก็ได้แล้วนี่คืออะไรคะ Two of Cups บางคนไปขอให้เจอคู่ที่ใช่คู่รักคู่โซเมตของคุณนั่นเองบางท่านไปขอให้ครอบครัวของตัวเองกลับมามีความสุขอีกครั้งช่วงเวลานะคะที่คุณตั้งจิตอธิษฐานขอพรท่านมองคุณเป็นอย่างไรสิ่งที่คุณตั้งใจไว้สิ่งที่คุณอธิษฐานท่านมองคุณแล้วตอบสนองในตัวตนของคุณแบบไหนคะมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะเราบอกเลยว่าสิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานขอพรคุณขอให้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงตอนนี้เวลานี้คุณขอให้หน้าที่การงานธุรกิจของคุณเจริญรุ่งเรืองให้ครอบครัวของคุณมีความอบอุ่นมีความสุขใช่หรือไม่นี่คือสิ่งที่ท่านมองเห็นคุณในอนาคตของคุณในเร็ววันนี้คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานสิ่งที่คุณได้ลงแรงลงลงแรงลงกำลังลงสมองนะคะทำธุรกิจกิจการบางสิ่งบางอย่างให้ประสบความสำเร็จและให้มีเงินเข้ามาคุณจะมีเงินเข้ามาถ้าคุณเป็นผู้หญิงราชินีถือเหรียญเราว่าเมื่อเช้าราชินีถือเหรียญก็ออกแบบนี้เหมือนกันถ้าคุณเข้าไปดูคลิปเมื่อเช้านี้แสดงว่ามันถึงเวลาช่วงจังหวะชีวิตของคุณแล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญมั่นคงและก้าวหน้าแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายภรรยาของคุณจะนำพาโชคลาภเงินทองคุณจะเจอผู้หญิงที่สมเหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณนั่นเองและก็เป็นผู้หญิงเหมาะสมที่จะเป็นแม่ของลูกคุณต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ นี่คือพลังงานของคุณผู้ชาย ตอนนี้เวลานี้ธุรกิจการงานคุณต้องการให้โปรเจกต์ธุรกิจการงานของคุณประสบความสำเร็จ มันอาจจะติดขัดอยู่บางเรื่อง แต่ตอนนี้เวลานี้นะคะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ King of Cup มาบอกคุณว่ามันถึงเวลาแล้วตัวของคุณเองก็รู้ดีว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ มีความพยายาม เป็นคนรู้แจ้งรู้ชัดในทุกเรื่องอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วสิ่งที่คุณทำลงไป คุณก็รู้ว่าสิ่งนั้นมันถูกมันต้องมันควรเหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณแล้ว คุณสามารถตัดสินใจได้เลยค่ะ เพราะคิงถือถ้วยหมายความว่า เมื่อเช้านี้ก็ออกคิงถือถ้วยเหมือนกัน แสดงว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปสักการะมา เราไม่รู้ว่าคุณไปสักการะหรือคุณไปขอพรที่ไหน แต่มันออกมาขายขายเมื่อเช้านี้ ทั้งที่อ่านคนละเวลา อ่านคนละช่วงนั่นเองนะคะ นี่คือคิงถือถ้วย คุณเป็นคุณพ่อที่ดี คุณเป็นสามีที่ดี เป็นนักบริหารที่ดี เข้าอกเข้าใจคนอื่น มีความเข้าใจบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นบริบริวารลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงาน มีความชัดเจนในตัวเองนี่แหละค่ะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเพิ่งไปสักการะมาในเร็ววันนี้ท่านมองเห็นตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณใน Optical นะคะ สิ่งที่คุณจะได้มา คุณไปสักการะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าเกษียณอายุแล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นแม่บ้านหรืออยู่คนเดียว เป็นคนโสด ก็ตามแต่คุณจะมีรายได้ คุณไปขอว่าให้ขายที่ขายทางนะคะ คุณจะมีรายได้จากการขายที่ขายทาง หรือรายได้ก้อนใหญ่ รายได้ก้อนนี้ไม่ใช่เงินเดือน อาจจะเป็นเงินบำเหน็จบำนาญหรือเงินก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่จริงๆค่ะ เพราะนี่คือใน Optical เงินที่คุณจะได้มาด้วยบางสิ่งบางอย่าง แล้วเป็นเงินก้อนโต เป็นหลักแสน คุณจะโฟกัสในเรื่องการเงินเท่านั้น ถ้าคุณเป็นผู้หญิง เรื่องผู้ชายคุณจะไม่โฟกัสเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่เงินเข้ากระเป๋าคุณ คุณจะมีความสุข เมื่อไหร่ที่เงินเข้าบัญชีของคุณ คุณจะมีความสุขนั่นเองค่ะ และคุณก็เตรียมตัวได้เลยค่ะ ที่พรนั้นกำลังจะสำเร็จแล้วท่านมองคุณเป็นอย่างไรอีกคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่คุณได้เข้าไปสักการะ ที่ไม่นานมานี้ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนาไหนก็ตามที่คุณได้ไปสักการะในเร็ววันนี้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god นะคะ นี่คือ Eight of Swords บางท่านไปสักการะให้หลุดพ้นจากออกจากใน comfort zone หรือว่าออกจากอุปสรรคปัญหาที่มันพันธนาการคุณอยู่ณขณะนี้ เราบอกเลยว่าไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ เท่ากับเธอทำตัวของตัวเอง และที่สำคัญถ้าคุณอยากจะปลดล็อก เราบอกแล้วไงว่าให้คุณไปทำความสะอาดห้องน้ำที่วัด ถ้าคุณไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ ให้คุณไปทำไปทำความสะอาดห้องน้ำที่โบสถ์ของคุณตามศาสนาของคุณ และถ้าคุณอยากปลดล็อกนะคะ ให้คุณไปปล่อยปู ถ้าปล่อยปูไม่ได้ ให้คุณไปปล่อยสัตว์หน้าเขียงที่เขากำลังจะชัตดาวน์มันนั่นแหละค่ะ ชีวิตของคุณจะได้ปลดล็อกออกจากอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง คุณทนทุกข์ทรมานกับตัวนี้มาเนิ่นนานแล้ว บางคนเป็นแปดปี บางคนเป็นแปดเดือน บางคนเป็นหนึ่งเดือนนั่นเองนะคะ เป็นแปดสัปดาห์ นับจากนี้นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับ นับจากนี้คุณอยากจะหลุดพ้นออกจากสถานการณ์ หรือถ้าคุณไปทำตามสิ่งที่แม่หมอบอกไม่ได้ คุณก็ต้องนั่งสมาธิ แล้วที่สำคัญ คุณจะต้องทานมังสวิรัตินั่นเองนะคะ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณช้า มันอาจจะช้ากว่าทุกอย่าง แต่มันก็ช้าๆได้พาเล่มงามนั่นเองต่อค่ะ โอ้โห สิบดาบ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นี่คือ Ten of Swords Eight of Swords แล้วก็ Ten of Swords อุปสรรคปัญหาก็เหมือนชีวิตคุณฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ ทุกคนต้องเจออุปสรรคและปัญหา แม้แต่แม่หมอก็ต้องเจอ คุณอย่าลืมนะคะ เมฆหมอกเปื้อนเต็มท้องฟ้าขนาดไหน พอเมฆหมอกเลือนหายไป ท้องฟ้าของวันใหม่ก็สวยงามเสมอ เหมือนชีวิตคุณ คุณลองมองบนท้องฟ้าสิคะ เวลาที่มีฝนตกมันจะดำครึ้ม ดำครึ้มมากมหา มหาศาล แล้วอยู่ดีๆ พอฝนหยุดท้องฟ้าก็จะสดใสสวยงามเสมอเหมือนชีวิตคุณ ถ้าคุณทำได้แบบแม่หมอนะคะ คุณเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอสื่อ แล้วคุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างภายในสิบวัน ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ถ้าคุณมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ จังหวะชีวิตที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากให้คุณไป นั่นแหละค่ะ ท่านจะช่วยปลดล็อกคุณให้คุณได้หลุดพ้นที่แท้จริงต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เชื่อได้แต่อย่างงมงายค่ะ นี่คือ Knight of นะคะ Knight of Cup ความสุขที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณจะเจอความสุขครั้งใหม่และมันจะเข้ามาหาคุณโดยเร็ววัน เราบอกเลยนะคะ ช้าสุดคือ สิบ วัน อุปสรรคปัญหาที่คุณรอให้คนอื่นมาแก้ไข ไม่มีใครมาแก้ไขคุณได้ นอกเสียจากตัวคุณเอง จบที่เราเบาที่สุด คุณอย่านะคะ จมอยู่กับความทุกข์ คุณอย่าจมอยู่กับความอ่อมความยม ยิ่งคุณจมอยู่กับความอ่อมความยมมากเท่าไหร่ มันก็จะเหมือนเป็นกองไฟนะคะ สุมชีวิตคุณให้มีแต่ความนะคะ พลังงานลบๆนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเข้าใจจุดนี้ วางให้ลงปลงให้ได้ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ ทำในสิ่งที่ตัวเองศรัทธา ทำในสิ่งที่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่ทำแล้วความสุขจะเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ธุรกิจปัญหา ที่มันไม่คลี่คลายสักที คุณลองไปทำสักครั้ง แล้วเชื่อมั่นและศรัทธาว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตรงนั้นอะไปทำความสะอาดตรงนั้นอะมันคือสิ่งที่มันจะปลดล็อกคุณได้ให้คุณเชื่อและศรัทธาแบบนี้เมื่อคุณเชื่อและศรัทธาสิ่งนั้นจะเกิดกับคุณราวปาฏิหาริย์เพราะเราเคยเจอมาแล้ว นี่คืออะไรคะ Knight of Cups ความสุขที่จะเข้ามาหาคุณ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าแต่งงานแล้วเพิ่งแต่งงานคุณก็เตรียมตัวมีเบบีได้เลย แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายบริวารลูกน้องจะเข้ามาหาคุณแบบคับคั่งปัญหาอุปสรรคอยู่ดีๆ มันก็เลือนหายไปนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ไม่มีสนามไหน ไม่มีสนามไหน ไม่มีบาดแผล เป็นนักรบก็ต้องมีบาดแผล ทุกบาดแผลคือความสำเร็จ ทุกบาดแผลคือความพยายาม ดีกว่าที่เราไม่พยายาม แล้วเราก็ไม่รู้ว่าความชนะความสำเร็จเป็นอย่างไร นี่คือ Knight of Swords นั่นเองนะคะ อัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือดาบ ความแข็งแกร่งของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไป หรือว่าอายุ สามสิบห้า ความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยานของคุณ ความที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณเป็นคนตรงๆ เป็นคนที่พูดขวานผ่าซาก แต่ก็ลงมือทำแบบจริงจัง สิ่งไหนที่คุณได้เรียนรู้ เรียนถูก เรียนผิด เรียนแก้ สิ่งนั้นแหละค่ะ มันจะเป็นครูบาอาจารย์สอนให้คุณได้เติบโตมากขึ้นนั่นเองนะคะ บางท่านอาจจะได้เดินทาง เดินทางไปทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างที่ต่างประเทศ หรือบางคนอาจจะไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ อยู่ในประเทศนี้แหละค่ะ ความสำเร็จมาด้วยความพยายามและความมุ่งมั่นนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คิงถือดาบนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายตอนนี้เวลานี้ไม่มีนักรบไหน ไม่มีบาดแผล แม้จะเป็นระดับนายพลนายพัน เขาก็ผ่านสงครามกันมาทั้งนั้น ผ่านการฝึกรบมาทั้งนั้น แล้วเมื่อคุณผ่านการฝึกรบแบบผู้เชี่ยวชาญ บารมีของคุณก็บังเกิด King of Swords ราชาถือดาบกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันชงเชงให้คุณรีบลงมือทำ เพราะเวลานี้นะคะ ดาวมหาอุดดาวพฤหัสอยู่ในดวงมหาอุด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเท่านั้น หากคุณจะทำอะไรช่วงเวลานี้ คุณต้องลงมือทำ ไม่ฉะนั้นชีวิตของคุณจะพลิกอีกทีในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนั่นเองนะ ดาวพฤหัส จะย้ายเข้าไปสู่เดือนราศีมิถุนอีกรอบหนึ่งตอนนี้เวลานี้ความชุ่มฉ่ำในชีวิตคุณกำลังจะฟื้นฟูบารมีของคุณกำลังจะเกิดขึ้น ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้มีความชัดเจนในตัวเองอยู่แล้ว คุณเป็นคนหน้าดุนะคะ แต่คนหน้าดุแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นคนที่ซื่อตรงและโคตรจิตใจดีต่อค่ะ โอ้ my god สิ่งที่เจอนะคะไม่ใช่อะไรเลยค่ะ สิ่งที่คุณเจออยู่ณขณะนี้คือเจ้ากรรมนายเวร อย่าลืมนะคะ คุณคิดว่าคุณสวดมนต์ไหว้พระ แล้วจะมาลบล้างกรรมดีกับกรรมชั่วมันต่างกันนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีกรรมมีเวรเป็นของตัวเอง ขึ้นอยู่กับว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณจะให้อภัยคุณไหม นี่คือพลังงาน The Devil พลังงานแห่งเจ้ากรรมนายเวรที่ยังมาขัดขวางอุปสรรคของคุณอยู่ณขณะนี้เนี่ยค่ะจองจำชีวิตของคุณไม่ให้คุณได้มาเจอความสุขในครั้งนี้ คุณจะทำอย่างไรเล่าที่จะให้พลังงานเจ้ากรรมนายเวรนี้ปลดปล่อยคุณ คุณก็แค่นะคะทำความสะอาดห้องน้ำสิ่งไหนไม่ดีให้ขจัดออกไปจากชีวิตคุณ แล้วคุณอย่าลืมเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งนั่นเอง และที่สำคัญ เวลาทำเรียบร้อยแล้ว คุณก็ทำสังฆทานให้กับสัมภเวสีที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณ โดยห้ามมีของคาวโดยเด็ดขาด จะต้องเป็นของที่บริสุทธิ์ ห้ามมีเนื้อสัตว์แปะเปื้อนแม้แต่ชิ้นเดียวนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะได้รับการปลดล็อกจากเจ้ากรรมนายเวรของคุณจริงไหมคะ นี่คือพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ เห็นคุณไปสักการะท่าน ท่านเลยมาบอกเปิดเผยความลับต่อค่ะ โอ้ my god นะคะ แล้วคุณจะได้ปลดล็อก อันนี้คืออะไรคะ นี่คืออะไรคะ Four of นะคะ Four of Swords เย็นให้พอ รอให้เป็น เมื่อคุณได้ไถ่โทษไถ่กรรมในครั้งนี้แล้ว หรือบางคนไปไถ่ชีวิตนะคะ สัตว์ที่กำลังสัตว์หน้าเขียง นั่นแหละค่ะ เมื่อคุณเห็นสัตว์หน้าเขียงก็คือเจ้ากรรมนายเวรของคุณ เมื่อคุณได้เจออาจจะไม่ใช่สัตว์หน้าเขียงก็ได้ คุณเดินไปเจออะไรก็ตาม คุณขับรถไปเจออะไรก็ตาม ที่เขากำลังจะโดน ชัตดาวน์นะคะ นั่นแหละค่ะ คุณไปปล่อยเขาซะ แล้วชีวิตคุณจะสงบจะเยือกเย็นลง เหมือนเขามาตอบแทนบุญคุณของคุณให้คุณได้ปลดล็อกเขานั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณได้รับ แล้วเมื่อคุณได้รับแล้ว ไม่ใช่ว่าคุณทำบุญวันนี้ คุณจะเห็นผลวันนี้ คุณก็ต้องเย็นให้พอ รอให้เป็นอย่างช้า สิบ วัน อย่างเร็ว สี่ วันนั่นเองนะคะ อุปสรรคอย่าลืมนะคะ คุณทำเวรทำกรรมไว้มากเท่าไหร่ อุปสรรคปัญหามันก็จะค่อยผ่อนคลายลง ผ่อนคลายลง ผ่อนคลายลง ปัญหานี้มา ปัญหานี้ออกไป ปัญหาใหม่ก็เข้ามา เรียนรู้และเข้าใจปัญหาแล้วอยู่กับมันให้เป็นนั่นเอง ถึงเราไม่เชิญมัน มันก็ออกไปจากชีวิตเราอยู่ดีต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ บ้านคุณต้องมีสามหลัก นี่คือทีนะคะ Three of Wands ธุรกิจการงานของคุณสามไม้เท้า หมายความว่าสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ คืองาน คือเงิน คือโปรเจกต์ของคุณ โปรเจกต์ของคุณนี้ หมายถึงว่าเป็นโปรเจกต์ที่สาม ความสำเร็จกำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณพร้อมหรือยังคะ แต่ถ้าคุณยังผัดวันประกันพรุ่ง คุณก็ต้องรอไปเรื่อยๆ รอไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะ การที่เราทำบุญให้ใครสักคน อย่าไปหวังสิ่งตอบแทน แล้วตอนนี้เวลานี้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปสักการะบูชา ช่วงเวลาที่คุณไปสักการะบูชา ท่านมองคุณอยู่ตลอดเวลา จับจ้องพฤติกรรมคำอธิษฐานของคุณอยู่ตลอดเวลา และท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนา เจ้ากรรมนายเวรจะให้อภัยคุณไหม สิ่งที่ท่านอยากจะมาสื่อกับคุณให้ออกมาตามไพ่ได้เลยนะคะ แม้ว่าจะร้ายจะดีอย่างไรก็ตามต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ให้คุณอยู่กับตัวเอง ศึกษาเข้าใจตัวเอง อย่าเรียกร้องให้ใครมาเข้าใจคุณ นี่คือ The High Priestess นะคะ เป็นผู้หญิง คุณเป็นผู้หญิงที่เข้าใจคนอื่นมากมาย เรียนรู้เข้าใจคนอื่น แต่เมื่อชีวิตชะตาของคุณคับขัน คุณกลับไม่สามารถให้ใครช่วยเหลือคุณได้ คุณเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนอื่น เขาเรียกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด แต่คุณก็มีความโชคดีที่คุณมีพลังงานบางอย่าง คอยคุ้มครองคุ้มภัยคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นพลังงานลึกลับ คุณมีความลึกลับอยู่ในตัว แต่คุณจะหาทางออกด้วยตัวของคุณเอง เมื่อคุณอยู่กับเรียนรู้อยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเอง ไม่ต้องไปรอคอยให้ใครมาเข้าใจคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ตัวตนของคุณเป็น พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ถ้าคุณอยากปลดล็อกให้คุณมีสมาธินะคะ ถ้าคุณนับถือศาสนาพุทธก็ให้คุณสวดมนต์อธิษฐานนั่งสมาธิ แต่ถ้าใครนั่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ สิ่งเดียวที่จะเข้ามาเยียวยาคุณได้ นี่คือหนึ่งดาบ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณภายในหนึ่งอาทิตย์นี้ คุณไปดูคลิปเมื่อเช้านี้นะคะ หนึ่งดาบขึ้นเป็นใบแรกเลย แล้วก็ขึ้น The High Priestess เหมือนกัน หมายความว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ณ ตอนนี้เวลานี้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายแน่นอนละ King King of Swords คุณมีความมุทะลุมีความดุดัน เป็นคนที่พูดตรงๆ บางทีการที่คุณเป็นคนพูดตรง เป็นคนเด็ดขาด มันก็อาจจะไปทำร้ายใครบางคน เขาก็มีความอาฆาตแค้นคุณ มีความสาปแช่งคุณด้วย คุณก็ไม่ได้รู้ว่าเขาทำร้ายคุณหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ปล่อยวาง วางให้ลงปลงให้ได้ แล้วความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณภายในหนึ่งอาทิตย์นี้ เพราะนี่คือหนึ่งดาบนั่นเองนะคะ หนึ่งดาบหมายถึงหนึ่งวัน แต่เราให้ระยะเวลาความสำเร็จนี้ภายในหนึ่งอาทิตย์ คุณจะมีเงินเข้ามา เงินหลักแสนค่ะ หลักแสนมาด้วยความพยายาม มาด้วยหยาดเหงื่อ มาด้วยความมุมานะของคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ นี่คือ Six of Wands นะคะ ความสุขชัยชนะความสำเร็จของคุณ คุณจะชนะ คุณจะชัยชนะครั้งนี้หมายถึงว่าคำอธิษฐานของขอพรของคุณจะสำเร็จ เจ้ากรรมนายเวรนะคะ บางตัวบางดวงจิต เขาจะให้อภัยคุณด้วยเห็นความดีที่คุณลงมือทำนะคะ และความสำเร็จนี้จะนำพาชื่อเสียงมาสู่คุณ ธุรกิจการงานของคุณที่เคยติดขัด ที่เคยมีอุปสรรคปัญหามากมาย หรือครอบครัวของคุณมีอุปสรรคปัญหามากมาย เหมือนบางสิ่งบางอย่างมาช่วยเหลือคุณได้ทันเวลา เขาเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปด แล้วนี่คือชัยชนะ เสียงชัยชนะของคุณจะดังมากกว่าสิ่งใด มันจะกึกก้องในใจคุณ คุณจะมีความสุขมากกว่าเสียง เสียงแซ่ซ้องของคนอื่นที่มาชื่นชมคุณด้วยซ้ำต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า ราชินีผู้ที่มีความสุขสร้างความสุขให้ตัวเอง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนที่มี energy บวกบวกอยู่ตลอดเวลา สร้างความสุขให้ตัวเองยังไม่พอ ยังแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นนะคะ เป็นคน alert อยู่ตลอดเวลา ช่วงเวลานี้คุณเตรียมรับความสุขชัยชนะในเรื่องการงานได้เลยค่ะ ไม่เกิน สี่ สัปดาห์ หรือ สี่ วันนี้ หรือ เจ็ด วันก็ได้ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาชีวิตที่คุณรอคอยมาเนิ่นนาน จงใช้สติในการคิดทบทวนในปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ บางท่าน อาจจะได้ไปเข้าประชุมสัมมนา คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับโอกาสใหม่ๆ ถ้าเป็นราชการคุณก็ได้เลื่อน คุณทำวิทยาฐานะ คุณก็ได้เลื่อนขั้นวิทยาฐานะนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณจะได้เข้าสังคมมากขึ้น การเงินของคุณที่คุณเคยคาดหวังไว้ มันจะมาหาคุณ โดยที่คุณไม่คิดว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานขอพรจะสำเร็จไหม คุณก็ยังขาดความมั่นใจอยู่ ณ วันนี้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปสักการะมา ท่านมาสื่อสารกับคุณมาบอกให้คุณเร่งทำ สิ่งที่คุณเจอณขณะนี้ก็คือพลังงานซาตานหรือเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god คืออะไรคะสองเหรียญ Two of Pentacles บางท่านอาจจะหมุนเงินอยู่ช่วงระยะเวลานี้ การหมุนเงินรายรับรายจ่ายให้คุณ balance รายจะรับรายจ่ายให้ดี เพราะช่วงการเปลี่ยนผ่านชีวิตนี้ อย่าคิดว่าไพ่นี้นะคะ จงมีสติในการเสพนะคะ เสพข่าวเสพไพ่เสพคลิปต่างๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเงินเข้ามาได้มันก็หายออกไปจากชีวิตคุณได้นะคะ ตอนนี้คุณกำลังหมุนเงินอยู่ ถ้าคุณหมุนเงินอยู่ คุณทำตัวให้สบาย แล้วให้คุณโฟกัสในเรื่องที่คุณมีความสุข อะไรที่คุณเป็นกังวล คุณอย่าไปโฟกัสเท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Knight of Pentacles นะคะ นี่คืออะไรคะ Knight of Pentacles ก็คืออัศวินถือเหรียญ หากคุณจะกำลังจะนำเงินไปนะคะ สับเปลี่ยนเป็นเงินหมุน เงินหมุนหมายถึงว่าคุณอาจจะไปเทรดนู่นเทรดนี่ หรือเอาเงินไปลงทุนอะไร คุณเป็นนักเก็งกำไรอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เงินจะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย เพราะว่าคุณเป็นนักเทรดนักเก็งกำไรในธุรกิจอยู่แล้ว แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความสามารถรู้จักใช้เงิน เพราะขึ้นราชินีถือเหรียญตั้งแต่แรก ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณโอเค คุณเป็นผู้ชาย คุณเป็นคนที่เปย์ลูกน้องมากๆ และตอนนี้เวลานี้การเปย์ลูกน้อง ลูกน้องก็ให้ความเคารพและศรัทธา เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่มีพระเดชและพระคุณกับลูกน้องคุณนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานไปขอพรสักการะในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเชื่อว่าท่านจะช่วยคุณได้ ท่านลงมาช่วยและมาชี้ทางด้านการเงินให้กับคุณแล้ว คุณจะไม่เป็นคนหมุนเงินอีกต่อไปต่อค่ะ Oh my god Eight of Cups นะคะ ตอนนี้เวลานี้จิตใจของคุณยังมีความอ่อมความยม บางท่านกำลังตัดสินใจ การเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่าง ถามว่าตรงด้านหลังของคุณ คุณมีความสุขไหม คุณมีความสุขนะคะ แต่ความสุขนั้นมันยังสุขไม่เต็มที่ บางท่านจะได้ออกจากงาน บางท่านไม่ได้ออกจากงาน แต่บางท่านเราบอกเลยว่าภายในหนึ่งอาทิตย์นี้ คุณเตรียมรับความสุขได้เลยค่ะ เพราะความทุกข์กำลังจะเดินออกไปจากชีวิตคุณ เจ้ากรรมนายเวรจะขอพักเวลาให้คุณได้มีความเจริญเติบโต ให้คุณมีรอยยิ้มนั่นเองนะคะ และยังไงต่อคะ ถ้าคุณต้องการมีความเจริญก้าวหน้า คุณคงไม่หันหลังกลับไปมองข้างหลังนะคะ แม้ทางข้างหน้ามันจะมีอุปสรรคขวากหนามมากมาย หนทางข้างหน้าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เราบอกเลยนะคะ ถ้าคุณเจอแปดถ้วยเมื่อไหร่ Eight of Cups เมื่อไหร่ คุณได้ตัดสินใจเดินออกมาเรียบร้อยแล้ว และมันคือฟางเส้นสุดท้าย และความสุขรอคุณอยู่ข้างหน้าตอนนี้ เวลานี้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมาสื่อสารกับคุณและช่วยให้คุณสมหวังในเรื่องใดคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านมาบอกว่าคุณจะได้สมหวังในเรื่องความรักค่ะ ความรักเพราะมันขึ้น Two of Cups ตั้งแต่แรกแล้ว ความรักในครั้งนี้จะเป็นรักนะคะ เป็นแฟนกันก็ได้ หรือเป็นความรักในครอบครัวครอบครัวของคุณ ถ้าเมื่อไหร่มีเงินเข้ามา มีเงินเข้ามาเยอะๆ คุณก็จะมีความสุข แล้วนี่คือท่านโอบกอดคุณไว้อยู่ตลอดเวลา The Lover ความสุขที่คุณจะได้รับ สิ่งที่ท่านจะมาช่วยให้คุณสมหวัง หมายความว่าชัยชนะในเรื่องการงานและการเงิน การเงินอาจจะมาช้านิดนึง แต่ความรักครั้งนี้จะเข้ามาเร็ว สิ่งที่คุณปรารถนาคือความสุขในชีวิต ท่านจะมอบความสุขให้คุณก่อน เมื่อคุณได้รับความสุขแล้ว อย่างอื่นก็จะเข้ามานั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ หรือผู้ชายก็ตามแต่ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณเห็นไหมคะ วังใหม่ของคุณ ชีวิตของคุณ วังใหม่ของคุณที่อยู่ในแก้ว หมายถึงว่าความรักความสุขบ้านของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง สิ่งที่คุณอธิษฐานขอพร มันจะเกิดขึ้นกับคุณภายในเร็ววันนี้ นั่นเองนะคะ ไม่เกินสิบวันค่ะ เพราะว่าอุปสรรคปัญหาบางคนหนึ่งสัปดาห์ บางคนสิบวัน แต่เจ้ากรรมนายเวรบางดวงจิตเท่านั้นนะคะ ที่จะให้โอกาสคุณ ให้อภัยคุณ อย่าลืมนะคะ เวรกรรมมันมีเยอะ คุณจะต้องเรียนรู้และเข้าใจเจ้ากรรมนายเวรของคุณด้วยนั่นเองนะคะ และยังไงต่อคะ ขอใบสุดท้ายค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสามเหรียญค่ะนะคะ นับจากนี้โปรเจกต์ที่คุณได้วางไว้ คุณจะประสบความสำเร็จ มันถึงเวลาที่คุณจะมีเงินเข้ามาแล้ว เงินครั้งนี้เป็นเงินโปรเจกต์และเป็นเงินรายได้นะคะ รายได้จากการขาย ขายบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นขายรถขายบ้าน หรือว่าเงินบำเหน็จบำนาญค่าคอมมิชชั่นอะไร หรือโปรเจกต์ที่คุณจะได้มาภายในเจ็ดวันนี้ คุณจะได้รับคำตอบที่ดีที่สุด บางคนจะได้เดินออกมาจากจุดที่หมด passion passion ในความรักก็ได้นะคะ บางคนจะได้เดินออกมาจากจุดที่หมด passion ในความรัก บางท่านนะคะ ตอนนี้เวลานี้พลังงานนี่คือ Three of Pentacles หมายถึงสามเหรียญผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นของหุ้นส่วน คุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามา หุ้นส่วนนี้อาจจะเป็นโปรเจกต์งานของคุณก็ได้ สิ่งที่คุณอธิษฐาน คุณขอในเรื่องความสุข คุณก็ได้ความสุข ครอบครัวคุณจะมีความสุข อย่าลืมไปทำความสะอาดห้องน้ำวัด หรือว่าไปปล่อยปลาหน้าเขียง ปล่อยสัตว์หน้าเขียง อะไรก็ได้ สิ่งที่คุณลงมือทำไปที่สำคัญถ้าคุณถวายเพลพระอาหารพระ อย่าได้มีของคาวเด็ดขาดนะคะ เตรียมสิ่งที่เป็นของบริสุทธิ์ผลไม้ ถ้าคุณกลัวมีของคาว ก็ไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มเนี่ยดีที่สุดเลยค่ะ แล้วชีวิตของคุณจะมีแต่ดีวันดีคืน เพราะนี่คือสื่อจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปสักการะมา ท่านมาเปิดเผยความลับให้คุณได้รู้ว่าสิ่งที่คุณยังเจออุปสรรคปัญหานี้ก็คือเจ้ากรรมนายเวรที่มาขัดขวางคุณอยู่ ณ ตอนนี้เวลานี้เมื่อคุณทำตามที่แม่หมอบอกเชื่อได้แต่อย่างมงายนั่นเองนะคะ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา เพราะนี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปสักการะท่านมาช่วยปลดล็อกให้คุณสมหวังในเรื่องธุรกิจการงานของคุณนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะกลับกลายเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีแต่ความมั่นคงและความรักของคุณก็จะเป็นความรักที่สุขสดใสอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ